สำบายดีครับพี่น้อง ติงตังนะครับพามา
นี่ขาดก็ได้เนี่ย
เล่นกับคุณแม่นะครับ มาเล่นมาเยี่ยมมายามคุณแม่ครับมาสวัสดีปีใหม่คุณแม่คำนะครับ
เนี่ยขนาด
เป็นคุณแม่ของ
ตำหู
หมู่ติงตังเนี่ยนะครับ อยู่บ้านหนองเม็กนะครับ ตำบลเหล่าไฮงาม
อันนี้ไหมบ่แม่
อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
เป็นด้ายธรรมดา แต่ก็ลายงามเนาะ
แม่เพิ่นเป็นผู้ไทยนะครับเพิ่นนั่งตำ
แต่มันหลายสี
อืม
หูกอยู่นะครับ
เห็นไหม
ติงตังก็เลยเห็นว่า
โอ้กัน
เป็นอิหยังที่น่าสนใจนะครับ
ได้ นี่ขาด
ติงตังก็เลยนำเสนอจริงๆแล้ว ติงตังเคย
มาคืนนี่
ถ่ายคุณแม่ลงตำหูกแล้วเทื่อหนึ่งนะครับ
ใส่ก็ได้มันก็เลย
เป็นซิ่น
อืม
เป็นผ้าซิ่นลายตุงนะครับ ลายทิวซั้นดอก แต่ว่าบัดมาบัดนี้ก็เห็นแม่เพิ่นตำอีกก็เลยว่าเออสนใจนะครับ
มันนั่นบ่ถนัดเนาะ มันของเจ้าของ
อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้เห็นว่า ผู้เฒ่าบ้านเรานะครับ เพิ่นมีความสุขอยู่กับการ สร้างการแปลงนะครับ การตำซิ่นตำหูกตำนาคนะครับผม
แกงแม่
การทอผ้านะครับ
ลายศิลป์
เพิ่นจะมีความสุขอยู่กับตรงนี้นะครับผม
มีชื่อบ่แม่
ติงตังก็เลย
บ่มีชื่อ
นำ
มีอยู่แม่แต่ว่า
มาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นกันนะครับ
นี่เขา
ให้ได้ คือพ้อความเก่าความหลังนะครับ ว่ายังมีการตำซิ่นนุ่งเอาเองอยู่นะครับ
แม่เลาตาดีเดะ
บ่ แม่นว่าสิซื้อซิ่นเจ๊กตลอดนะครับผม
จั่งหนึ่งน่ะเบิ่งบ่ได้แล้วเดะนี่กับผู้ถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เบิ่งบ่ได้แล้ว
เพิ่นก็ยังตำใช้กันเองอยู่เป็นส่วนหลายก็ยังมีนะครับ มีตำเสื่อตำหมอนนะครับ ตำผ้าลายขิดตำอิหยังนี่แม่เพิ่นเฮ็ดเองได้เบิดเดะ แต่ว่าเพิ่นก็อายุหลายแล้วนะครับ
เนาะ
แต่ว่าเพิ่นสายตาดี <laughs> สายตาดีแรงอีหลีนะครับ
แม่ว่ามันใส่อั่น
ขนาด
ขาดบ่ได้เดะกินข้าวก็ได้ใส่แว่นเดะ
โตของติงตังเองยังได้ใส่แว่นใส่หยังนะครับผม แต่ว่าแม่เพิ่นนี่บ่ได้ใส่ครับ เพิ่นสามารถที่สิ
กินข้าวก็ได้ใส่แว่นถ้าบ่ใส่ก็บ่รู้เรื่องแหล้วกินบ่แซ่บ
สืบหูกค้นหูกได้เองของเพิ่นนะครับ โดยที่บ่ต้องใส่แว่นใส่หยังเลยนะครับผม
ใส่แว่นก็เจ็บเลย
ผู้เฒ่าผู้โถนะครับ ลูกหลานมาเล่นนำเพิ่นก็ดีใจนะครับ เว้านัวหัวม่วนนะครับ
อืมเหม็นแต่สีอันนี้แหละเขาเจ้าทาสีนี่เนาะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ คุณแม่คำเพิ่นเป็นคนที่มีอารมณ์ดีนะครับ
คือทนได้แม่นี่วินแล้วเดะนี่
เป็นคนน่ารักนะครับ
วินแล้วเดะทางนี้
พูดจาเว้าม่วนนะครับ จริงๆเพิ่นเว้าผู้ไทยนะครับ เพิ่นจะเว้าผู้ไทย แต่ว่าเพิ่นก็เว้าผู้ลาวนำติงตังก็ได้คือกันนะครับ เพราะคุณแม่เพิ่นเป็นผู้ไทยนะครับผม เพิ่นก็เลย บางคำก็เพิ่นก็เว้าผู้ไทยนั่นแหละ เว้านำ แต่ว่า ลางบางคำเพิ่นก็ ออกเป็นผู้ลาวนำอยู่นะครับ เพิ่นก็ย้านลูกหลานฟังบ่รู้เรื่องนะครับผม เพิ่นก็เลยใช้ทั้งสองภาษา คิดเบิ่งดูเพิ่นเว้าสองภาษาได้เดะ
นี่ไหม ได้แบบนี้ไหมได้
เนาะ
ครับผมเบิ่งคลิป
เราบ่ได้เก็บเองแม่นบ่เนี่ย
คุณแม่คำ
เดี๋ยวนี้มันมีสำเร็จแล้วเนาะเขาเฮ็ดขายอืม
เพิ่นตำหูกแล้วนะครับตำหูกผ้าซิ่นแล้วนะครับ
แต่ว่าเป็นซิ้นฝ้ายก็งามอยู่เดะ
มีความรู้สึกจั่งใดก็
ได้
ฝาก
อันนี้หั้นเป็นด้ายเนาะ
คอมเมนต์นะครับ ฝากติฝากชมนะครับ ช่องของติงตังได้นะครับผม ลงที่ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปของข้างล่างนะครับ ติงตังก็จะ เข้าไปอ่านทุกเช้านะครับ ไปตอบคำถามนะครับ ถ้าติงตัง ตอบคำถามพ่อแม่พี่น้องช้านะครับ จั่งใดก็ ติ่งตังกะยากนำงานแหน่นะครับเฮ็ดงานแหน่หลังจากว่างงานติ่งตังกะ
ถ่ายมาอีก
พยายามตอบนะครับแล้วก็พยายามไปเยี่ยมบ้านนะครับ
บ่ว่างถ่ายคลิปอยู่
พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มาเยี่ยมติ่งตังคือกันครับผม
บ่เว้านำ หนาวบ่แม่ยามมื้อแลงนะ
จั่งใดกะอย่าถิ้มอย่าไลอย่าป๋าติ่งตังเด้อครับผมฝากกดไลก์กดแชร์ให้กับติ่งตังแหน่เด้อครับผม
บ่อาบแล้วนี่นางนี่นะเลิกงานมานะ มื้อใดอาบแล้วก็ต้มเอาล่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจกัน
จักแล้วมันแฮ่งคือหนาวนะหนาวเข้าในๆพู้นนะ
อีกต่อกันไปดนๆนะครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปของติงตังนะครับคลิปหน้าติงตังจะไปไสอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับติงตังนะครับเพื่อจอบว่าติงตังจะไปทางใดนะครับ
หนาวเข้ากระดูกพู้นนะ ขนาดบ่คันเฒ่าได้เฒ่ามาเฮ็ดจั่งใด เย็นเย็นปีนี้ล่ะเย็นแรงอยู่ อืม
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ผมกับคุณแม่คำนะครับกะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับรักษาสุขภาพนะครับช่วงนี้อากาศหนาวนะครับผมสวัสดีครับผม
น้ำตอนบ่คันมาถ่ายบ่นี่ นางบ่ทันได้เลิกงานอยู่
บ่ได้ทำงานเลย
หยุดเด้แม่ปีใหม่บ่ได้หยุดว่าหั้นขายของ ขายทั้ง7มื้อเลยเกือบตาย
อืม บ่ได้พักผ่อนเนาะ
เออก็ยังว่าหมู่มาก็บ่ได้มานำหมู่
อืมหาข้าวอยู่
อืม ได้ยินแต่เขาว่านั่นล่ะได้ยินไอ้ก้อยว่าแม่ถามหาอยู่ว่า
ถามหาอยู่
ยืนปิ้งลูกชิ้นอยู่พู้นล่ะ
บ่เห็นมาน้ำหมู่เนาะ
ผู้น้อยน้อยไปไสบ่
ผู้หุ่นดีๆก็ไปซ้าย
เลาไปลดหุ่นอยู่ลดบ่ได้เดะแม่ค่ำมาก็หิวตาลายโลด
โอ้ยลดบ่ได้ดอกปานนี้ล่ะ
อืม ตาลายหงุดหงิดบ่อยากเว้านำไผโลด
ให้คนจะหุ่นใหญ่อยู่แล้ว
อืมคนแฮ่งโครงใหญ่อยู่แล้ว บ่ลดเอาลดเขาก็ว่าเป็นโรค
มันหุ่นไม่ลดแล้วมันสิดูบ่ดีเด้
แม่นจะเป็นกกวอกเป็นเออ
เหี่ยว เออเป็นพวกเป็นเหี่ยวเป็น สารแน่นอน
ก็แฮ่งบ่คือเฒ่าแล้วมันเฒ่าแล้วเนาะ
หุ่นไผหุ่นมัน หุ่นไผหุ่นมัน
อืม เขาเอิ้นว่าคนพัฒนาบ่ได้แม่นคนอ้วนได ซุมน้อยน้อยจ่อยๆน่ะซุมบ่พัฒนาแล้วนะ
พอดีล้างไผล้างมัน
พอแล้วขอบคุณครับ